เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมาอัปเดตข่าวสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังกันนะคะ ล่าสุดชาวไร่มันเบรกบอร์ดมันสำปะหลังนะคะ ที่จะนำเข้าเอทานอลจากประเทศบราซิล ผวาซ้ำเติมราคาในประเทศให้ดิ่งต่ำลงไปอีก ชี้หากอนุญาตห่วงสหรัฐเลียนแบบบีบขอนำเข้าบ้าง ขณะที่งบ แปดร้อยห้าสิบสอง ล้าน ปลูกพันธุ์ใหม่ต้านทานโรค ล่าสุดนายพิชัยทุบโต๊ะให้กลับไปทบทวนใหม่ผ่าน ห้า คณะตั้งใหม่นะคะ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือสสก รายงานผลผลิตมันสำปะหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มออกสู่ตลาดตั้งแต่ตุลาคม หกเจ็ด ถึงกันยายน หกแปด นี้นะคะ โดยคาดว่ามีพื้นที่เก็บเกี่ยว แปดจุดหกสองเก้า ล้านไร่ ผลผลิต ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้าหก ล้านตัน และผลผลิตต่อไร่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กิโลกรัม เมื่อเทียบกับปี หกเจ็ดมีพื้นที่เก็บเกี่ยว แปดจุดสี่สองหนึ่ง ล้านไร่ ผลผลิต ยี่สิบหกจุดเจ็ดแปดสาม ล้านตัน และผลผลิตต่อไร่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลกรัม พบว่าพื้นที่เก็บเกี่ยวและผลผลิตเพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดสี่เจ็ด และร้อยละ หนึ่งจุดห้าสี่ ตามลำดับ แต่ผลผลิตต่อไร่ลดลงร้อยละ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง โดยมีนาคมที่ผ่านมาคาดว่าจะมีผลผลิตออกสู่ตลาด ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านตันหรือร้อยละ สิบแปดจุดเจ็ดแปด ของผลผลิตทั้งหมดนะคะ ทั้งนี้ผลผลิตมันสำปะหลังปี หกแปด จะออกสู่ตลาดมากในช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคม หกแปด ปริมาณ สิบห้าจุดห้าหก ล้านตัน ร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดสองสาม ของผลผลิตทั้งหมด ราคาที่เกษตรกรขายได้ทั้งประเทศนะคะ ราคาหัวมันสด ราคาหัวมันสำปะหลังสด สัปดาห์นี้เฉลี่ยกิโลกรัมละ หนึ่งจุดหกเจ็ด บาท ลดลงจากกิโลกรัมละ หนึ่งจุดเจ็ดห้า บาทในสัปดาห์ก่อน หรือลดลงร้อยละ สี่จุดห้าเจ็ด ส่วนราคามันเส้นสัปดาห์นี้เฉลี่ยกิโลกรัมละ ห้าจุดสองหก บาท ราคาลดลงจากกิโลกรัมละ ห้าจุดสามสอง บาทในสัปดาห์ก่อน หรือลดลงร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ทางด้านนายกสมาคมชาวไร่มันสำปะหลังแห่งประเทศไทย ได้พูดถึงผลการประชุม การประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการมันสำปะหลังหรือนบมส โดยมีนายพิชัยนริธพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานในที่ประชุมเมื่อเร็วๆนี้นะคะว่า กระทรวงพาณิชย์ได้มีการนำวาระลับเข้ามาพิจารณาเป็นเรื่อง โรงงานเอทานอลที่ผู้ประกอบการจากบราซิลมาขอตั้งโรงงานในไทยโดยไทยได้ให้การยินยอมและไม่ขัดขวาง พร้อมให้การสนับสนุนแต่มีเงื่อนไขต้องมาใช้วัตถุดิบในไทยเท่านั้นอย่างไรก็ดีนะคะ โรงงานดังกล่าวกลับมาขอให้เปิดเสรีในการนำเข้าเอทานอลจากประเทศบราซิลด้วย ซึ่งประเด็นดังกล่าวนี้จะมีปัญหาเนื่องจากหากยอมให้นำเข้าจากบราซิล หากสหรัฐอเมริกาเห็นตัวอย่างว่า ไทยให้บราซิลนำเข้าได้ โดยยกเว้นภาษีให้ด้วย อีกหน่อยก็ต้องเปิดให้สหรัฐด้วย ซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมเอทานอลในประเทศอาจล่มสลาย ยอมรับว่าบรรยากาศวันนั้นตึงเครียด เรื่องก็เลยค้างคายังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตนะคะ ต้องรอทางกระทรวงพาณิชย์สรุปเป็นหนังสือรายงานจากที่ประชุมอีกครั้งว่าจะตรงกับที่เกษตรกรคัดค้านหรือไม่ ขณะที่นายเติมศักดิ์บุญชื่น ประธานคณะทำงานศึกษาผลกระทบมาตรการทางภาษีและสินค้าเกษตรระหว่างประเทศในสภาเกษตรกรแห่งชาติและกรรมการนบมส.ก็ได้กล่าวถึงความคืบหน้างบประมาณโครงการบริหารจัดการพันธุ์มันสำปะหลังเพื่อการควบคุมโรคใบด่างและเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตมันสำปะหลังใช้งบกว่า แปดร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทที่คณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการมันสำปะหลัง หรือนบมส.เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้เห็นชอบไปแล้วนั้นในที่ประชุมได้มีการพิจารณาแต่งตั้งคณะกรรมการภายใต้นบมส.จำนวน ห้า คณะนะคะ ซึ่งก็ได้แก่ หนึ่ง คณะกรรมการพิจารณาชดเชยดอกเบี้ยในการเก็บสต็อกมันสำปะหลัง สอง คณะอนุกรรมการกำกับดูแลการดำเนินการบริหารจัดการมันสำปะหลังระดับจังหวัด สาม คณะอนุกรรมการจัดทำยุทธศาสตร์มันสำปะหลังและผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังปี หกแปด ถึงปี เจ็ดสอง ผู้แทนกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมร่วมเป็นอนุกรรมการ โดยมีอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศเป็นประธานอนุกรรมการ สี่ คณะอนุกรรมการบริหารจัดการศัตรูมันสำปะหลังและห้าและห้าคณะอนุกรรมการบริหารจัดการศัตรูมันสำปะหลังระดับจังหวัดจะต้องนำเรื่องผ่าน ห้า คณะใหม่ในชุดดังกล่าวอีกครั้งโดยแหล่งข่าวจากกรมการค้าต่างประเทศเผยถึงสถานการณ์ส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังของไทยนะคะว่าเวลานี้ได้เริ่มกลับมาขยายตัวจากมีความต้องการจากตลาดต่างประเทศและปัจจัยบวกด้านผลผลิตมันสำปะหลังที่คาดการณ์ว่าจะเพิ่มมากขึ้นจากสภาพอากาศที่เอื้ออำนวยต่อการเพาะปลูกส่งผลให้มีผลผลิตเพิ่มขึ้นในการนำไปแปรรูปเพื่อส่งออกข้อมูลจากการออกใบอนุญาตส่งออกสินค้ามันเส้นและมันอัดเม็ดสามเดือนแรกของปีนี้นะคะมกราคมถึงมีนาคมปริมาณ สองจุดหนึ่งสาม ล้านตันมูลค่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสิบสอง ล้านตันหากคิดเป็นปริมาณหัวมันสด ห้าจุดศูนย์เก้า ล้านตันใช้แปรสภาพหัวมันสด สองจุดสามแปด กิโลกรัมเทียบเท่ามันเส้น หนึ่ง กิโลกรัมอัปเดตข่าวสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังนะคะชาวไร่เบรกบอร์ดมันสำปะหลังนำเข้าเอทานอลจากประเทศบราซิลภาวะอุตสาหกรรมมันอาจจะล่มสลายได้นะคะอัปเดต สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด